ทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็มาดึงท่อน้ำออกนะครับ หญ้าเนี่ยก็ขึ้นปกคลุมท่อน้ำของผมนะทุกคน สาเหตุที่ผมมาเอาท่อน้ำออกนะทุกคน ผมเนี่ยจะจ้างเขาตัดหญ้านะครับ ถ้าหากว่าผมไม่เอาท่อน้ำออกนะครับ ท่อน้ำผมก็จะถูกตัดไป กับหญ้านะทุกคน ดังนั้นเนี่ยจะทำให้ผมเปลืองงบประมาณนะทุกคน และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ ผม มาเอาท่อน้ำออกนะครับ ก็เพราะว่า ผมเนี่ยจะต่อระบบน้ำใหม่นะทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ลาก ท่อน้ำนะครับ ลงมา ข้างล่างแล้วทุกคน เดี๋ยวไว้ผมจ้างเขาตัดหญ้าเสร็จนะครับ ผมก็จะ ต่อระบบน้ำใหม่นะทุกคน ตอนนี้ทุเรียนของผมก็ เริ่ม โตขึ้นกว่าเดิมแล้วนะทุกคน เห็นพัฒนาการมันได้ชัดนะครับ 2-3 ต้นนู้นเหมือนกันนะครับทุกคน